ดร.ทวีศักดิ์นำทีมนักแสดงบวงสรวงท้าวมหาพรหมปีที่ 2 หมู่บ้านป่าสักวิลเลจลพบุรี ปีแรกว่าปังแล้ว ปีที่ 2 สุดปังยิ่งกว่า เมื่อผู้ใหญ่สายบุญ อย่างดร.ทวีศักดิ์เผ่าบรรทูล กรรมการผู้จัดการบริษัทป่าสักวิลเลจจำกัด และผู้จัดละคร มัทนาพาธา ช่อง IPM จัดบวงสรวงท้าวมหาพรหมเพื่อเป็นสิริมงคล ในการดำเนินงานของหมู่บ้านป่าสักวิลเลจรายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะฮะสำหรับโครงการป่าสักวิลเลจนะฮะเริ่มตั้งแต่ ตุลาปีที่แล้วนะครับจนถึงณปัจจุบันนี้ก็ทางโครงการก็ ขายไปแล้วก็ประมาณ 30 กว่าหลังนะฮะตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับวันนี้ก็มีการบวงสรวงเป็นปีที่ 2 เหมือนกันเช่นกันนะฮะแล้วก็มี ขึ้นออฟฟิศใหม่นะครับซึ่งออฟฟิศเราเนี่ยก็ได้ขยายออกมาจากด้านส่วนด้านหน้านะฮะแล้วก็มีฟิตเนสด้วยฮะให้ทางลูกบ้านได้ ใช้นะฮะร่วมกันใช้ฮะครับ
ในปีนี้มีการวางแผนหมู่บ้านไว้ยังไงบ้างคะ
ครับปีนี้นะฮะ
และปีหน้าด้วยค่ะ
ครับปีนี้นะฮะปีนี้ต่อไปจนถึงปีหน้าก็เราทางโครงการเนี่ยตั้งไว้ประมาณ target ไว้ประมาณ 3 ปี ซึ่งเป็นปีนี้เป็นปีที่2นะฮะปีนี้ก็คงประมาณ 60 หลังนะฮะคือโครงการของเราเนี่ยเป็นโครงการที่ 1 อันดับแรกก็คือขออนุญาตจัดสรรถูกต้องนะครับแล้วก็มี บ้านทั้งหมด 169 หลังคาเรือนนะฮะแล้วก็มีสวนสาธารณะมีสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็มีฟิตเนสนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 120 ตารางเมตรครับ
ในปัจจุบันมีการขยายไปแล้วประมาณกี่ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้จากที่เราเริ่มมานะฮะตอนในณปัจจุบันก็คือยอดขายเนี่ย34 หลังนะครับแล้วก็มียอดจองมาออเดอร์ตามมาอีกเรื่อยๆนะฮะครับ
ในปีหน้าจะมีการขยายเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็เราก็พยายามเร่งสร้างนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเราพยายามเร่งสร้างอยู่นะครับและโดยหลายๆอย่างเกี่ยวกับ ฝนเลยทำให้การก่อสร้างเนี่ย drop ไปด้วยฮะ
ก็ส่วนเรื่องงานบริหารการจัดการก็ดร.ทวีศักดิ์นะครับกับภรรยาเขามืออาชีพอยู่แล้วนะครับส่วนผมก็มาดูแลแค่ในส่วนของ การดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับอย่างเช่นพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องสิทธิประโยชน์ของสมาชิกหรือ ลูกบ้านที่จะมาซื้อนะครับเบื้องต้นหลักๆก็มีแค่นั้น
ครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับดร.ทวีศักดิ์นะครับเจ้าของหมู่บ้านป่าสักวิลเลจ ปีนี้และปีหน้าไปปีนี้เราก็ยังมีโครงการนะครับก็ตอนนี้กำลังสร้างทศชาติชาดกนะครับพระเวสสันดรเป็นนิทานภาพซึ่งเพื่อเป็นการสื่อการเรียนการสอนให้กับทางกระทรวงด้วยแล้วก็ให้นักเรียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้วยนะครับจะเข้าใจง่ายและดูง่ายขึ้นก็กำลังเริ่มถ่ายทำครับพระเวสสันดรโดยพี่ใหญ่ก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนี้นะครับ
2 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ มาให้กำลังใจพี่ใหญ่นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าหญิงแจ็คตุ๊กตาแล้วก็พี่ชายเนี่ยก็ รู้จักกับพี่ใหญ่เป็นอย่างดีทำงานร่วมกันแบบนี้อยู่กันตลอด ปีที่แล้วแจ็คหญิงมาในฐานะเป็นน้องนะครับผมปีนี้
เป็นเจ้าของ
บอกเลยว่าเรา
เป็นเจ้าของ
มาในฐานะเรามาจองแล้ว
หุ้นส่วน
เรามาจอง
จองฟรีไว้ก่อน
ผมได้จองป้อมยามไว้แล้ว <laughs> นะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็ยินดีกับพี่ใหญ่นะครับที่โครงการใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับผมแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ก็ใครที่อยากจะบอกว่าใครอยากจะหาที่พักนะครับก็เชิญที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจแล้วก็ยินดีกับพี่ใหญ่ด้วยครับผม
ครับ
ก็วันนี้นะคะก็ดีใจเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วมานะคะ ก็เห็นถึงการขยายที่มันแบบใหญ่ขึ้น แล้วก็เห็นถึงการพัฒนาของธุรกิจของพี่ใหญ่ที่มันกำลังเจริญเติบโตก็วันนี้มาแสดงความยินดีนะคะ เป็นทั้งเจ้าของหมู่บ้านด้วยนะคะแล้วตัวเองก็อยู่ลพบุรีนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกันก็ไม่แน่ค่ะ เดี๋ยววันข้างหน้าถ้าพี่ใหญ่จ้างลูกตาบ่อยๆอาจจะมาซื้อบ้านพี่ใหญ่เนี่ยแหละค่ะ
ครับ